Code_Controller สวัสดีครับ ในวันนี้นะฮะเราจะมาทำระบบทดสอบการอ่าน RT นะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .1 ครับที่คุณครูสามารถเอาระบบนี้ไปใช้ทดสอบลูกๆของเรานะครับ หรือว่านักเรียนสามารถใช้ระบบนี้การทดสอบตนเองได้นะครับ ซึ่งเมื่อทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับตามทั้ง2ส่วนเนี่ยจะมีผลการทดสอบคะแนนระดับการประเมินอะไรให้เราด้วยนะฮะ โอเคนะครับ เรามาทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะฮะเรามาที่ Canva AI นะครับ แล้วเราก็วาง prompt นี้ลงไปเลยนะครับ มาดู prompt นี้ครับ prompt นี้ก็คือให้ออกแบบการทดสอบ RT นะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .1 นะครับ เพื่อให้ครูหรือผู้เรียนนะครับ เข้ามาทดสอบความสามารถและดูคะแนนและดูผลประเมินได้นะครับ ตั้งชื่อระบบนี้ว่าระบบทดสอบความสามารถด้านการอ่าน RT ป .1 ด้วยตนเองนะฮะ แล้วก็บอกเขาว่าในหน้าแรกนะครับให้มีหน้าลงทะเบียนนะครับกรอกข้อมูลชื่อสกุลโรงเรียนนะครับ เพื่อใช้แสดงผลตอนสุดท้ายด้วยนะครับ แล้วก็ในหน้าต่อมานะครับ ผมใช้คำว่าหน้าต่อมาเพราะมันอาจจะมีหลายหน้านะครับ ให้สร้างแบบทดสอบด้านการอ่านนะครับ แล้วก็ทำการประเมินความสามารถนะครับ โดยมีทั้งหมด 2 ด้านนะครับ ดังนี้นะครับ ไอ้2ด้านที่ว่าเนี่ยก็คือผมไปเอามาจากเกณฑ์ข้อสอบนั่นแหละนะครับ ว่า RT ต้องทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ไปก๊อปมาจากเน็ตเลยนะครับ ถ้าใครที่อยากจะเพิ่มเติมข้อมูลอะไรลงไปใน prompt นี้ก็ยินดีได้เลยนะครับ prompt นี้ผมจะแจกไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ ก็เอามาวางแล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมได้นะ เพิ่มเป็น 20 ข้อ 30 ข้อ หรือว่าให้เป็นข้อสอบแนวไหน ให้ไปค้นจากปีไหนอะไรเงี้ยได้เลยนะครับ โอเคนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการกดส่งนะครับ เพื่อที่ Canva AI เนี่ยจะได้ประมวลผลแล้วก็ gen code ให้เรานะครับนี่กดส่งตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว Canva AI ก็จะทำการ generate code เพื่อสร้างเป็น แบบทดสอบระบบหรือว่าเกมนั่นแหละนะครับ ให้เราเอามาใช้งานต่อไปนะครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าในการ สร้างโค้ดเขียนโค้ดทุกครั้งเนี่ย Canva AI เขาจะเขียนสดๆ เขียนแบบใหม่ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตาหรือว่าระบบอาจจะไม่ได้เหมือนที่ผมทำให้ดูเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าผมจะเอาลิงก์ระบบนี้ไว้ที่ใต้คลิปด้วยครับ เผื่อเพื่อนสนใจแล้วก็อยากเอาไปใช้เลยแบบไม่ต้องมาให้มันเขียนโค้ดใหม่นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมทดสอบดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลองใช้กันเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เราไปใช้กันดีกว่า กดใช้ดีไซน์นะครับ จากนั้นนะฮะ เรามาที่เผยแพร่เว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใช้เทมเพลตของผมเนี่ย ผมให้เพื่อนๆเผยแพร่ได้เลยนะครับ เนี่ย มันก็ให้กรอก URL นะ เพื่อนๆก็กรอกไปเลยนะครับ มันจะกลายเป็นเว็บไซต์ของตัวเองนะฮะ สามารถกดดูตรงนี้ได้นะครับ ดูตัวอย่างหน้าจอในคอมนะครับ หรือว่าตัวอย่างในโทรศัพท์นะครับ ผมชอบแบบดูในโทรศัพท์นะ ผมรู้สึกว่ามันพอดีมากเลยนะครับ Canva เขาปรับให้ดีมากเลยนะครับ เนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเผยแพร่เว็บไซต์กันนะครับ กดเผยแพร่นะครับ รอนะครับ แบบนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ลิงก์ตัวนี้นะครับ เราสามารถเอาไปส่งต่อให้คนอื่นเล่นได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาไว้ใช้เล่นก็ได้นะครับ ผมจะกดดูเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเว็บไซต์ที่เราเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเค มีชื่อนะครับ ระบบทดสอบนะครับ เรากรอกชื่อลงไปนะครับ เด็กชายมาดีมีสังคมนะครับ โรงเรียนบ้านท่าซุงกดเริ่มทำการทดสอบ ก็จะมีคำอธิบายนะครับ แล้วก็มีชื่อคนที่เรากรอกนะครับ อยู่ด้านบนแบบนั้นนะฮะ แล้วก็เริ่มทำแบบทดสอบนะครับคำถามที่1คำนี้อ่านว่าอะไรนะครับอ่านให้ถูกต้องนะครับคำว่าบ้านนะครับ ก็ดูว่านักเรียนหรือว่าคนทำเนี่ยอ่านถูกไหม ถ้าอ่านถูกเราก็เลือกอ่านถูกแล้วก็กดถัดไปนะครับ อันนี้ต้องใช้ความซื่อสัตย์นะ เพราะว่ามันเป็นการทดสอบตัวเองเนาะ ก็ส่วนที่ 1 การอ่านออกเสียงจะมีทั้งหมด 10 ข้อนะครับ พอเข้าข้อที่ 11 ก็คือจะเป็นส่วนที่ 2 แล้วนะครับ การอ่านรู้เรื่องนะครับ จะเป็นข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 20 นะครับ อันนี้ก็อ่านนะครับ แล้วก็ติ๊กนะครับทำแบบทดสอบนะครับ นี่นะฮะ ก็ทำไปเรื่อยครับ จนถึงข้อที่ 20 จะมีคำว่าส่งคำตอบนะครับ ก็กดไปเลยนะครับ พอกดแล้วนะครับ ก็จะมีผลการประเมินนะครับ ของเด็กชายมาดีหรือของคนที่เรากรอกไปหน้าแรกเมื่อกี้นะครับนี่ครับได้ 10 เต็ม 20 นะครับ ทั้ง 2 ส่วนได้คะแนนเท่าไหร่บ้าง แล้วก็ในระดับดีหรือปรับปรุงนะครับ นี่ยังอยู่ปรับปรุงเขาก็จะบอกว่าต้องปรับปรุงตรงไหนนะครับ เอาละเพื่อนๆไปลองทำกันดูนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ